ตัวฟ้าเองอะฟ้ารู้สึกว่าเราเป็นมั้งนานแล้วแหละเพราะเราติดแม่มากแค่เรายังไม่รู้อะครับไม่มีใครมาเบิกเนตรพี่นึกออกคำนั้นใช่ไหมมันจะมีเว็บเว็บหนึ่งคือโพสต์จังอะครับ แล้วมันจะมีเขียนหาเพื่อนหาแฟนที่เกย์เราก็ลองไป search ดูก็เจอก็คุยอะไรอย่างเงี้ย
แบบเพื่อนแบบพูดครั้งนึงว่ามึงลองคุยกับผู้ชายดูไหมทีแรกคือเมื่อก่อนไปมีแฟนแบบเคยมีแฟนผู้หญิงอยู่ไง เออเพื่อนบอกลองคุยกับผู้ชายดูไหมบอก ไปก็นิ่งไปพักไปก็ไม่นอนไม่หลับ2-3 วันนะพี่แบบก็คิดก็คือเคยมีผู้ชาย add มาแต่คือเราก็ไม่ได้คุยอะไรเงี้ย เออแล้วทีนี้ก็ลองคุยดูก็ รู้สึกดีนะ รู้สึกดีอยากเจออะไรเงี้ยพอคุยแล้วอยากเจอ
ตอนนั้นมันเหมือนแบบผมอาจจะเป็นมาตั้งแต่เกิดแล้วก็ได้แต่ว่าตอนนั้นเหมือนทางบ้านอ่ะเป็นผู้ชายหมดแล้วมีเพื่อนผู้ชายแล้วการปลูกฝังก็คือเหมือนแบบว่าโอเคผู้ชายต้องคบกับผู้หญิงนะเราก็เหมือนเดินตามที่ผู้ใหญ่เขาพูดอ่ะแต่ว่า รู้สึกปวชเนี่ยผมชอบผู้ชาย ก็ตอนนั้นคบกับผู้หญิงอยู่ครับแต่ว่าไม่ได้จริงจังไม่ได้มีเซ็กส์หรือว่าอะไรยังไงก็คบไปเรื่อยๆจนแฟนคนแรกเข้ามา ที่เป็นผู้ชายนะครับเขาเข้ามาในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกแบบเออชอบว่ะทำไมเขินนะอะไรประมาณเนี้ยตอนนั้นยังงงๆอยู่ แล้วก็ออกจากปวชเลยครับเพราะว่าเราคบกับเพื่อนผู้ชายมาตลอดอะไรแล้วรู้สึกว่า เฮ้ยมันจะรับเราได้ปะวะวันหนึ่งเราเป็นอย่างนี้ตอนเด็กๆผมเคยแบบ แกล้งตุ๊ดมาเหมือนกันอะไรเงี้ยแล้ววันหนึ่งเราเป็น ก็เลยว่า